สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้ากรกฎาคม หกห้า เนาะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะคะ ตัวรองก็คือ ห้า กับ สอง เราเน้นเฉพาะตัวเด่นเด้อ ตัวรองนี้เราไว้จับ สาม ตัวนะ ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ สาม สาม แปด สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เนาะ จับคู่ก็จับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สอง เด้อ หรือจะจับ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง ห้า สาม เอาอย่างนี้ก็ได้นะ สามตัวเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ ตัวรองก็คือ ห้า กับ สอง หนึ่งก็ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สามตัวก็ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ หก ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ เนาะ จับคู่ก็จับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง สอง สี่ เด้อ หรือจะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้า สี่ เอาอย่างนี้ก็ได้นะ สามตัวเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นปกติ ปกติตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ หก ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 ห้า สาม หก สาม เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก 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 แปด หก เก้า สามตัวก็ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด ห้า แปด สาม หนึ่ง หก หก เนาะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เด้อ หรือจะ ศูนย์ สาม หก สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม จับอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สี่ ตัวรองก็คือ สี่ กับ หก ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด หก สาม หก สี่ หก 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 แปด หก เก้า หก เก้า แปด ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก สี่ ศูนย์ เนาะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็จะจับคู่ตรงนี้ก็ได้เด้อนี่ เราไม่อยากให้รูดหรอกมันเปลืองเงิน ก็สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองแปดแปดสอง แปดหกหกแปดเด้อ อาจจะไปเข้าพิเศษก็ได้นะวันนี้พิเศษมันต่างจากเขาเด้อ เฉพาะกิจปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลขมาเหมือนกันเนาะพิเศษต่างจากกัน ต่างจากเขา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ มันเป็นศาสตร์แห่งตัวเลขเด้อทำขึ้นมาเพื่อความ บันเทิง เอาไปวิเคราะห์ตัวเลขนะคะเป็นแนวทางเฉยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ